เอาละครับ สาวโสดสองคนอยู่ตรงนี้ เรเป็นพิธีกร ส่วนทิมทอง
เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม อ่าแต่หน้าจริงๆแล้วเธอเป็นนักศึกษา
อ๋อครับผม
นะครับเธอก็แต่งตัวงี้ไปเรียนแหละครับ
<laughs> จริงเหรอฮะ
เห็นไหม
ครูก็น่าครูให้นั่งลงอาหารตลอด
จริงเหรอ
สองสาวโสดอยู่กับเราหนุ่มโสดครับ
นะฮะ
อยากเห็นคำถามของคุณจังเลยครับ
อืม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าการที่คุณปิดไฟก็เหมือนกับการคุณที่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่คุณรู้ว่าเอ้ยมันมันไม่โอเคกับตัวเองจริงๆมันทำให้ผมรู้สึกว่าถึงผมจะเอาชนะใจของพวกคุณไม่ได้ แต่พวกคุณที่ปิดไฟทุกคนได้ใจผมไปจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้โห หล่อเลยฮะ โอ้โห เอาละมาถึงตรงนี้สองสาวที่เปิดไฟให้คุณครับ
ครับผม
คำถามคืออะไรครับ
คำว่าคอสเพลย์ของผมเนี่ยคือขอแค่แต่งตัวเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากเป็นโดยที่ไม่ใช่เป็นตัวเองนะอาจจะเป็นหนัง
ครับ
การ์ตูนหรือศิลปินที่ชื่นชอบได้หมด ผมมีงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทอะไรเงี้ยเป็นเป็น
ครับ
อ๋อ
ธีมคอสเพลย์คุณจะแต่งเป็นตัวอะไรไปกับผมครับ
ทีมทองจะได้ตอบก่อนครับ
ถ้าหนูเหรอคะ หนูจะแต่งเป็นฮาร์ลีควินค่ะ
ฮะ
ใครนะ
ฮาร์ลีควินที่เขามัดแกะสองข้างอะแบบ
ฮา
ฮาร์ลีควินครับ
Suicide อะ
Suicide Squad
ฮาเลย ฮาเลยนะ
ฮาร์ลีควิน
ฮาร์ลีควิน
ฮารี่ควิน
ฮาร์ลีควิน
ที่มัดแกะสองข้างแล้วผมสองสีอะค่ะ
อืม
ถ้าถามว่าเพราะอะไร
มัดแกะคือเอาแกะมาห้อยเป็นตัวตัวเหรอฮะ
ไม่ใช่แล้วฮะ
อ๋อมัดผมมัดผมแกะคู่
อ๋อ
ครับ
ถ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหนูว่ามันแสดงถึงความเป็นตัวหนูนะ เพราะมันผู้หญิงผู้หญิงที่บ้ากล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็แบบเทิดทูนในความรักค่ะ
อ๋อ
โอ้ยพิมพ์ทองเขาได้เปรียบนะเรื่องนี้นะเขาลึกซึ้งอะเขารู้เรื่องการ์ตูน
เออ อ่ะเลจะแต่งเป็นอะไรนี่สิฮะ
พิกเลต
อ๋อพิก
พิกเลต
เพื่อนหมีภูอะค่ะ
เลต เป็นหมีเป็น
อ๋อ
อ๋อ
หมูเป็นหมูเสียมพู
เป็นหมูเป็นหมูตัวเล็กๆอ๋อแต่งเป็นพิกเลต
หนูชอบเสียงเล็กๆน่ารัก
อื
แต่งเป็นพิกเลต
อ๋อ
ม
มาเลย
อ๋ออ๋อ
นั่นเป็นตัวการ์ตูนที่คุณชอบ
ก็ดีนะไปกับตือโป๊ยไก่
อ่า
คนละเรื่องแล้วไหมฮะ
อ่านี่จะมีอะไรนะมีอะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ
ก็เป็นหมูเหมือนกัน
ฮาร์ลีควินค่ะ
ฮาร์ลีควิน
ฮาร์ลีควินอ่าพิกเลต
พิกเลต
อ่าดาร์ก
นักวิสานะ
ดาร์กวิสาด
ฮะ
ตือโป๊ไก่แล้วก็ตับเป็ด ต้นเป็ด สองตัวละครพิงเลตพิกเลต กับ ควินโอเคนะครับ
ฮาร์ ฮาร์ลีค
ฮาริค
ฮาร์
วิน
วินฮาริควิน
ลีควินนะครับ ไปงานกับใครดีดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราครับเชิญ
มา อ้าวมีคู่เฉยเลย
นี่พิมพ์ทอง
มีคู่เฉยเลยนางบอก
ผมสารภาพนะผมสารภาพนะวันนี้เปิดรายการมาผมเห็นชุดคุณนะผมพูดกับตัวเองใครจะเอามันออกไปวะ
นี่ไงในที่สุด
แล้วสักพักเปิดกระสวยมาดาร์กวิสาดมาโอ้โห
เนาะ คุณคะคุณคะเดี๋ยวเราขอเป็นช่างภาพให้คุณค่ะ
อ่าอ่าอ่ามามามา นั่น
โอเคหนึ่งสอง
เออ โอ้โหแล้วแล้ว
โอ้ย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 ดีดีดี
สั่นเหมือนกัน
นี่จะเป็นรูปแรกของคุณเลย
อ่า
ถ่ายติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อแต่
ฮะ
ด้วยมือสั่นมากใจเย็น
อะไรนะ
เอาละแหมถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะแบบนี้แล้วก็ไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน